หนุ่มน้อยแม็กณัฐพัชร์ cool ไม่แพ้พ่อ พระเอกอนันดาเอเวอริ่งแฮม หลังปล่อยซีนเล่นเซิร์ฟ feel พ่อลูกสายกีฬาออกมาเขย่าใจแฟนๆ บอกเลยงานนี้ดึงดูดความสนใจทุกสายตาตั้งแต่วันถ่ายทำเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องแม็กที่กำลังเข้าสู่วัยหนุ่ม มาอวดความฟิตให้ได้เห็นกันครั้งแรก แถมเล่นจริงไม่ใช่ stand-in เบื้องหลังก่อนถ่ายได้เรียนหลักสูตรเร่งรัดแค่ครึ่งวันเท่านั้น โดยชมพี่อนันดาที่ช่วยสอนด้วย เพราะเป็นสายกีฬาทางน้ำตัวจริง แฟนๆรอดูงานเซิร์ฟแมนๆกันได้ในเกมรักทรยศค่ะ
เล่นเล่นจริงเลยฮะก็อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าสนุกดีครับเพราะว่าไม่เคยเล่นเซิร์ฟมาก่อนเลยแล้วก็เป็นคนที่เอาตรงๆคือว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งด้วยอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็แบบว่ากลัวด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยครับแบบว่าจังหวะที่พอซ้อมๆเล่นเล่นเซิร์ฟก็คือเล่นใกล้ๆแต่พอตอนไปเล่นเซิร์ฟกับพ่อนี่ก็คือมันต้องออกไปไกลพอสมควรแต่ว่าชอบภาพมากจังหวะที่แบบว่าขึ้นมาตีคู่กับพ่ออันนั้นคือตีคู่จริงๆเลยฮะพี่อนันดาก็มีบอกเทคนิคด้วยครับเพราะว่าเหมือนพี่อนันดาบอกว่าคุ้นเคยเล่นเซิร์ฟมีมีครับเดี๋ยวมีให้ชมอีกพัดเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกับพ่อแต่ว่าถ้าหลังจากที่มีเรื่องเนี่ยก็พัดก็จะเริ่มมีตังหงิดตังหงิดกับพ่อบ้างแล้ว
เชียร์น้องแม็กและเป็นกำลังใจให้เตย ช่วยหมอเจนรวบรวมหลักฐานเอาผิดสามีที่ไม่รู้จักพ่อ ในละครเกมรักทรยศ คืนวันพุธและพฤหัสบดีนะคะ